สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายน 2564 ค่ะ ซึ่งก็ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปีฉลู และวันนี้ก็ยังตรงกับวันพระด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะ ในวันนี้นะคะ ระวังในเรื่องอารมณ์ที่หงุดหงิดของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใจร้อน รุ่มร้อน ร้อนรน กระวนกระวายใจ ความขัดแย้ง การถกเถียงโต้แย้ง การทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานหรือคนหมู่มาก ขอให้คุณใจเย็นๆค่ะ ปัญหาหรือสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะสะสางได้ด้วยความอดทนและความพยายาม ก็ขอให้คุณระงับสติอารมณ์ให้ดีก่อนค่ะ อย่ารีบร้อน เดี๋ยวเรื่องก็จะยิ่งไปกันใหญ่ และก็ขอให้คุณระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ที่อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ และไปดูในส่วนของเรื่องการงานค่ะ อาจมีความขัดแย้งหรือว่ามีอุปสรรคติดขัด หรืออาจมีการเปลี่ยนงาน ถ้าในท่านที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคำตอบเกี่ยวกับการสมัครงานที่คุณได้ไปสมัครทิ้งไว้ คุณจะได้หรือไม่ได้นั้น วันนี้ไม่มีคำตอบที่คุณต้องการค่ะ และไปดูในส่วนของการเงิน มีปัญหาติดขัดไม่คล่องมือ อาจมีรายจ่ายเข้ามาในวันนี้นะคะ ส่วนความรัก คุณอาจมีปัญหาขัดแย้งกับคนรัก หรือว่าคู่ครองของคุณ เกิดปัญหาไม่ลงรอยกัน ขอให้ใช้ความใจเย็น แล้วก็ควบคุมสติอารมณ์ของคุณไว้ด้วยค่ะ เพราะจากปัญหาเล็กน้อย เรื่องอาจบานปลายได้นะคะ และไปต่อกันที่สุขภาพ ระวังความอารมณ์ร้อน หัวเสีย ความไม่ได้ดั่งใจ หรืออารมณ์ที่หงุดหงิดของตัวคุณด้วยค่ะ ส่วนอาชีพที่โดดเด่น ผู้ที่มีกิจการเป็นของตนเอง วันนี้ธุรกิจของคุณมีผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจให้กับคุณค่ะ และเราก็ไปดูในผู้ที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ วันนี้นะคะสภาพโดยทั่วไปค่ะ คุณอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้หญิง หรือว่าความเป็นผู้นำ แต่ก็รู้จักที่จะเป็นผู้ตามในบางครั้ง อ่อนโยน ใจดี อบอ้อมอารี ประนีประนอม ค่อยเป็นค่อยไป ความเชื่อมั่นในความคิดตัวเอง และมีความสามารถในหน้าที่การงาน รับผิดชอบสูง เรียนเก่ง ทำงานเก่ง และวันนี้นะคะ คุณอาจต้องเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไปนะคะ และไปดูในส่วนของเรื่องการงานค่ะ มีความมั่นคงดีหรือมีกิจการส่วนตัวก็จะดีนะคะสำหรับวันนี้ และในส่วนของการเงิน ได้รับเงินจากการทำงานหรือความสามารถของตัวคุณเอง และในส่วนของความรัก วันนี้คุณอาจพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือผู้ที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ในส่วนของสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อาชีพที่โดดเด่น ก็ได้แก่ผู้ที่ประกอบอาชีพส่วนตัวหรืออาชีพอิสระค่ะ และเราก็ไปดูกันที่ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ให้คุณมั่นใจค่ะ เชื่อในความรู้ความสามารถของตนเอง เพราะคุณเป็นคนที่มีฝีมือด้านการทำงานอยู่แล้ว คุณพร้อมที่จะก้าวสู่สิ่งใหม่ คุณมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง ก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้ค่ะ สร้างโอกาสในเรื่องของการเงิน ความก้าวหน้าและนำไปสู่ความสำเร็จ ในส่วนผู้ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนนะคะ การศึกษาของคุณก็ดีค่ะ การเรียนดีไม่มีปัญหาอะไร ไปดูกันที่การงานค่ะ จะสำเร็จได้ก็ด้วยฝีมือและความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ในส่วนของการเงิน มีเงินเข้ามาตลอดค่ะ หรือว่าได้มาจากการเล่นหุ้น หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือได้มาจากความสามารถหรือการทำงานของตัวคุณเองนะคะ และในส่วนของความรักมีความสุขสมหวังกับคู่ของคุณดี หรือบางท่านอาจมีคนรักที่มีฐานะดีค่ะ ในส่วนของสุขภาพก็แข็งแรงดีนะคะ อาชีพที่โดดเด่นก็จะเป็นพวกเล่นหุ้น หรือว่าซื้อมาขายไปได้กำไรงามในวันนี้ค่ะ และผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะ วันนี้คุณอาจมีการเริ่มต้นใหม่ๆ ทางด้านความรู้สึกอารมณ์ ความสัมพันธ์ โครงการใหม่ๆ แผนงานใหม่ ความคิดใหม่ มีการพัฒนาตนเอง อาจได้รับประสบการณ์ใหม่ ถ้าต้องตัดสินใจบางอย่าง ลองเชื่อความคิดแวบแรกของคุณ แล้วจะดีกับตัวคุณเอง เพราะวันนี้ลางสังหรณ์ของคุณจะแม่นเป็นพิเศษ นอกจากนี้คุณอาจต้องเกี่ยวข้องกับบุคคล ที่มีอายุน้อยกว่า 25 ปีนะคะ และไปดูในส่วนของเรื่องการงาน การงานของคุณก็จะสำเร็จได้ดังปาฏิหาริย์ค่ะ และการเงินก็มีความมั่นคงดีค่ะ ในส่วนของความรัก คุณอาจจะได้คู่ครองคนรัก หรืออาจมีการพบคนที่คุณถูกใจ และในส่วนของสุขภาพก็สมบูรณ์แข็งแรงดี อาชีพที่โดดเด่น วันนี้ผู้ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนผลการเรียนของคุณจะดีเป็นพิเศษ และไปต่อกันที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ดูจะยุ่งเหยิงกว่าทุกวันสักหน่อยค่ะ อาจมีปัญหายุ่งยาก มีอุปสรรค มีศัตรู ติดขัดโน่นติดขัดนี้ไปหมด ไม่คล่องตัวหรือว่าราบรื่นเหมือนเคย อาจมีความขัดแย้ง ความผิดหวัง และการสูญเสีย แต่โดยรวมวันนี้ยังคงเหลือบางสิ่งบางอย่างที่ยังให้คาดหวังได้บ้าง ไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมดค่ะ อย่านึกถึงแต่เรื่องเก่าที่เคยผิดหวังเสียใจ แต่ให้คุณมองดูข้างหน้าของคุณ ว่าตอนนี้คุณยังมีสิ่งที่หลงเหลือ ไม่ใช่ไม่มีอะไรเหลือเลย แล้วหันมาใส่ใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด และทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นอย่างที่คุณต้องการ และในส่วนของการงาน หุ้นส่วนอาจมีการถอนหุ้นหรือว่าตีจาก เกิดภาวะขาดทุนหรือล้มละลาย ไปดูกันที่การเงินค่ะ ขาดสภาพคล่องติดขัด ขัดสน ฝืดเคือง ในส่วนของความรัก อาจเกิดการพลัดพรากจากคนรักคู่ครอง การอกหักไม่สมหวัง เลิกราหย่าร้าง และในส่วนของสุขภาพนะคะ ทรุดโทรมทั้งกำลังกายและกำลังใจ และไปดูอาชีพที่โดดเด่นค่ะ ผู้ที่ประกอบอาชีพส่วนตัวหรืออาชีพอิสระ วันนี้คุณควรแก้ดวงด้วยการบริจาคเงินซื้อโลงศพให้กับมูลนิธิศพไร้ญาติหรือผู้ที่ขาดแคลนค่ะ และเราไปที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องที่มีปัญหายุ่งยาก มีอุปสรรค มีศัตรู ติดขัดไปซะหมดทุกอย่าง ไม่คล่องตัวหรือว่าราบรื่นเหมือนที่เคยนะคะ แต่ปัญหาหรือว่าสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะสะสางได้ด้วยความอดทนและความพยายามของคุณ ก็ต้องค่อยๆแก้ ค่อยๆทำไป คุณเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วค่ะ และวันนี้คุณอาจต้องเกี่ยวข้องกับชายหนุ่มที่มีอายุระหว่าง 25 ถึง 35 ปี และในส่วนของการงานจะสำเร็จได้ก็ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง และคุณยังต้องต่อสู้กับปัญหาในทุกรูปแบบในวันนี้ด้วยค่ะ และไปดูในส่วนของการเงิน กว่าจะได้มาก็ยากลำบากแสนเข็ญ ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ความรักค่ะ คุณอาจถูกผิดนัด ถูกหลอก ถูกเท โดนบอกเลิก หรือหย่าร้างในบางคู่ค่ะ ในส่วนของสุขภาพ อาจมีอาการปวดกระดูก ปวดเมื่อยตามแขนขาหรือว่าเนื้อตัว และอาชีพที่โดดเด่น วันนี้คุณต้องทำทุกอย่าง เพราะคุณเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้นั่นเองค่ะ และไปดูวันสุดท้ายนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในวันเสาร์ วันนี้คุณจะมีเงินหรือว่าได้เงินตามที่คาดหวัง เนื่องจากความขยันความจริงจังและการอดออม จากความตั้งใจความมุ่งมั่นในงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ ภูมิใจกับเงินที่มี การศึกษาการเรียนก็ดีมากค่ะ และไปดูกันที่การงาน ก็มีความมั่นคงได้เพราะคุณเป็นผู้สร้างและกำหนดขึ้นมาด้วยตัวเอง หรือบางท่านอาจมีกิจการเป็นของตัวเอง การเงินนะคะ คุณจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และในส่วนของความรัก สุขสมหวังดี เพราะคุณมีพร้อมทุกอย่าง และในส่วนของสุขภาพค่ะ โดยรวมแล้วถือว่าแข็งแรงดี อาชีพที่โดดเด่นค่ะ ผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัทห้างร้าน กิจการของตัวเอง ก็จะโดดเด่นมากในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ